สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับผมสําหรับใครนะครับที่เป็นผู้พิการนะครับที่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐนะครับก็ไปเช็คด่วนเลยนะครับวันที่5้ามิถุนายนนี้นะครับสําหรับใครที่ยังไม่ได้เงิน เงินช่วยเหลือเยียวยาคนพิการนะครับวันที่5มิถุนายนท่านไปเช็คด่วนเลยนะครับถ้าหากท่านไม่ได้ท่านต้องยื่นเรื่องไปที่สำนักงานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจริงๆแล้วนะครับคนพิการนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาอยู่แล้วนะครับก็จะมีการเพิ่มเงินช่วยเหลือเยียวยาในส่วนนี้ขึ้นมาให้นะครับโดยล่าสุดนะครับมีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า คนพิการนะครับจะสามารถเช็คเงินนะครับได้วันที่5มิถุนายนนี้นะครับโดยเป็นเงินช่วยเหลือเยียวยา1000บาทนะครับได้ประมาณ2ล้านคนนะครับซึ่งเป็นการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงนะครับโดยนะครับกลุ่มคนพิการและหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้จ่ายเงินเยียวยานะครับไม่ต้องลงทะเบียนใดๆนะครับไม่ต้องลงทะเบียนการรับเงินนะครับ คนพิการที่ได้รับเบี้ยผู้พิการอยู่แล้วนะครับจากกรมบัญชีกลางได้รับโอนเงิน1000บาทเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงนะครับจำนวน1นล้านหแสนคนเมื่อวันที่29เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการเป็นเงินสดนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับเทศบาลอบตนะครับจะจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจํานวนกว่า3,000 0นคนนะครับท่านรอรับที่บ้านได้เลยนะครับซึ่งจะจ่ายในวันที่15มิ ถึงอนนี้นะครับส่วนคนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการประมาณ60,000คนนะครับสำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้พิการโดยตรงนะครับ หรือจะจ่ายเป็นเงินสดให้กับผู้พิการคาดว่าจะเสร็จในวันที่15มิถุนายนนี้นะครับหากผู้พิการทุกท่านหรือท่านใดที่ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยานี้นะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับท่านกดลิงก์แล้วก็ไปตรวจสอบได้เลยตั้งแต่วันที่5มิถุนายนนี้นะครับหากหลังจากวันที่15มิถุนายนนี้เป็นต้นไปแล้วท่านยังไม่ไ รับเงินเยียวยาให้ติดต่อกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตทันทีนะครับนี่คือข้อมูลที่นํามาฝากกันคือข้อมูลการช่วยเหลือเยียวยาสําหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ